ป่า
สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์นะครับเดี๋ยวน้องปราบชื่อน้องอะไรนะ
ป่านครับ
น้องปานคิ้วข้างขวาไปโดนอะไรลูก
โดนไม้คทาเหล็ก
กระทาเหล็กเหรอมันทำยังไง
ตัวล็อกมันหลุดมาพุ่ง
พุ่งเลยฮะเลือดโชกกันเนี่ย เล็บกี่เข็ม
สามครับ
สามเข็มเจ็บไหมวะ
ไม่เจ็บ
ดีเข้าลูกตาไม่เจ็บอะลูกตาตาบอดเลยอย่าไปเล่นเลยลูกเอ้ยไปเล่นกับอาจารย์อะไรเนี่ย
โรงเรียนสอนมายากลนานาชาติครับ
ที่ไหน โรงเรียนมายากลนานาชาติเลย โอ้โหแล้วอาจารย์รับผิดชอบอะไรเปล่าวะ ไม่รับผิดชอบอีก
ผมเอากลับมาซ้อมที่บ้าน
โอ้โหแล้วอาจารย์รู้ไหมเนี่ย อาจารย์ไม่รู้ด้วยโอ้โหตายแล้ว แล้วมึงเห็นเหตุการณ์เปล่าวะ
เห็นครับ
เลือดเฉาะลงมาเลยเหรอ เต็มเต็มเลยมันร้องไห้เหรอวะ
ไม่ร้องครับ
โอ้โหถึงนี่หว่าเฮ้ยไม่ไม่ร้องเว้ยต้องระวังนะลูกรู้ไหมแล้วขาเท่าไหร่
อะไรนะครับ
กระทาตัวนั้นเท่าไหร่
ผม
ซื้อมาเท่าไหร่
ไม่ได้ซื้อไปเรียนเรียนแล้วเขาได้ทุกอย่าง
แล้วเรียนได้ราคาเท่าไหร่ กี่หมื่น
ครึ่งแสน
เท่าไหร่นะ
ครึ่งแสน
ห้าหมื่น มาซื้ออาจารย์สมศักดิ์ดีกว่านะพันห้าเองตัวนั้นนะ
ห้าหมื่นนี่เรียนทุกอย่าง
โอโอเคครับ